วันนี้เหลือแค่3ตัวค่ะ ก็พอดีเรื่องลูกของนางดำเนี่ย ก็พอดีเดี๋ยวแม่อ้อมไปยืมกรงแม่เกียงมาแล้วแม่อ้อมก็คงต้องเอามันไปดูเองอะค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คงจะลำบาก <sighs> ทำไงได้อะคะ ก็ต้องเอามันไปแหละ ไม่มีใครดูนะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาคืน เนาะ ก็ทำต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ เหลือแค่3ตัวนะไอเอียเนี่ยมันกินแค่เนี้ยมันน่ะนิสัยมันเนี่ยนะ กินไม่เคยเยอะเลย
มันไม่อร่อยมันแบบไม่เหมือนอันเก่าก็มันไม่หอมอ่ะ
หอมดีก็ได้กลิ่นอยู่เนี่ย มันมีเนื้อแกะผสมไหมชุดนั้นพอดีมันหมดไปแล้วเนี่ยมันก็
เฮ้ยดำอีกตัวไปไหน
กินกันเนี่ยทำไมมันจะไม่กินเนี่ย วันนี้มันมีอาหารที่ผสมลงมาเนี่ยมันเป็นอาหารเบบีด้วย มันเป็นอาหารของไอ้พวกนั้นที่มันเหลือ เพราะว่าอาหารเด็กมันจะอร่อยยังไงก็ไม่รู้ ฉันก็เอามาผสมไงนี่อาหารเด็ก <laughs>
เฮ้ยดำอีกตัวมันไปไหน
ไม่รู้ไอ้ดำแฝดพี่อะหายเหลือแต่ไอ้30,000นี่แหละ นี่นางเอียกินนิดเดียวเองไอ้ดำเนี่ยมันกินเยอะเพราะเมื่อเช้านี่มันก็ร้องจะกินอยู่แต่ไม่ได้กิน ตกลงอ่ะ ฉันไอ้เกมมันให้ฉันยืมกรง
เหรอ จะเอาอีอะไรไป
นี่ไงแม่มันนี่ไง
มันต้องไปทำตอนไหน
ต้นเดือนเมษา
เหรอ
พอเดินมามันก็หลบเลยเนี่ย
มากิน
มาเร็วลูก นะ เข้าใกล้หน่อยก็ไม่ได้ แล้วเขาจะจับไปฉีดยาได้ไหมเนี่ยเขาบอกเขาพยายามจับอยู่นะจะจับไปฉีดยาให้มันครบ3เข็มของมันไม่งั้นมันเดี๋ยวหัดแมวมันไม่หาย
แมวเป็นไหเหรอพี่อ๋อ
มีดิ
เหรอ
บอกเลยนะเลี้ยงแมวไม่ใช่เรื่องง่ายนะจะบอกซะก่อน
เหรอ
ใช่ถ้าจะเอาอ่ะต้องคิดดีๆนะ
เหรอ
ใช่ บอกเลยว่าต้องเลี้ยงดีๆนะเพราะว่าถ้าจะเลี้ยงมันที่ไหนเลี้ยงในบ้านหรือนอกบ้าน สามดำ ห่วงลูกมันขำเมื่อวานมันตบไอ้ส้มใหญ่
เหรอ
ตบมันไม่กลัวอะไรไอ้ส้มใหญ่ใครๆกลัวมันแต่มันไม่กลัวมันตบไอ้ส้มใหญ่อ่ะ ไปละกินอิ่มแล้วไอ้เอียไม่กินกิน 2-3 คำไอ้เอียมันอิ่ม ยายก็ให้มันกินเยอะไม่ใช่ว่ายายเขาไม่ให้มัน
ดูตัว
ตัวใหญ่ <laughs> เนี่ยดูมันนั่ง <laughs> กินแค่คำสองคำแหละมันไม่ใช่ว่ามันจะหิวเหวอะไรหรอกไอเอียน่ะ
ดูตัว
นั่งได้ยินเสียงหมาเห่าก็สอดรู้สอดเห็นค่ะไปดูว่าหมาเห่าอะไรกัน <laughs> ไอ้2ตัวนี้ก็กินของมันไป มองค่ะ สอดรู้สอดเห็นค่ะ สองหนุ่ม กินไปอย่างนั้นนะคะ ขอให้ได้กินกินไม่เยอะหรอกให้แค่นี้แหละ กินนิดๆหน่อยๆ มันต้องผสมอาหารเม็ดไงถ้าไม่ผสมอาหารเม็ดเบืองตายชัก
นี่มันเป็นอะไรของมัน
ไม่รู้ดิ ไอ้ลุงก็เป็นประมาณตรงนี้แหละแต่ฉันก็พ่นยาให้มันนะ
มันเป็นอะไรของมัน
ไม่รู้ไอ้ลุงก็เป็นก็เลยสงสัยเหมือนกันเนี่ยแต่แม่กระหมอกไม่เป็นนะไอ้ลุงเป็น
เหรอ
ไม่รู้ว่าอะไร เป็นทั้งสองตัวเลยเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ได้อะไรเลยไงไอ้ตัวพี่เนี่ยยังไม่ได้ทำหมันเพราะว่าพี่เขาบอกเขาจะจับแต่เขายังจับมันไม่ได้มันไม่ให้เขาจับ
อืม แง่
มีอยู่ทางเดียวคือฉันต้องใช้สวิง แต่ถ้าฉันใช้สวิงปุ๊บเนี่ย
ทุกวันนี้มันแง่แง่
อย่างมันกินเงี้ยฉันใช้สวิงฟึบเลยทีนี้มันต้องไอเอ๋เป็นคนจับไง
อืม
แล้วเนี่ยมันเราก็ไอเอ๋มันก็ยุ่งยุ่งอยู่ไง ทีนี้ก็ไม่รู้จะจับมันตัวผู้มันก็ไม่เป็นไรไง มันเป็นตัวผู้มันไม่เป็นไรไง
ทำหมันยังพี่
ค่ะ เนี่ยเหรอ ยังเมษานู่นไวๆค่ะนางนภากับไอ้สีทอง เข้าไปข้างหลังแล้ว กินแค่นิดเดียวเอง แล้วก็เข้าไป มันไปอยู่กันข้างในค่ะ เดี๋ยวนี้ข้าวกินน้อยมากไม่อ้อมให้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เหลือเพราะว่าเหลือถึงเย็นน่ะถึงเช้าอ่ะพอเช้าก็บางทีแม่อ้อมก็ไม่ได้เติมให้มัน มันน้อยลงเพราะแม่อ้อมไม่เห็นนางแขไขอ่ะแต่เห็นได้สีทองแต่แขนางแขไขหายไปไหนไม่รู้ว่าเขาแม่อ้อมไม่เห็นมันเลยนะ ไปดูนางนภาเนี่ยกินก็ยังเหลืออยู่เลยกินแค่นิดเดียวเองอ่ะ ไปอยู่ข้างในกันแล้วนี่ดีนะว่ามันทำหมันแล้วไม่งั้นมันท้องอีกก็เสร็จเลยค่ะ ปล่อยมันแล้วค่ะ ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมกันอยู่เนี่ย เอากล้องมืด มองเห็นกันไหมคะ ดำเอาลูกเข้าบ้านไปมายืนเฝ้าเหมือนแม่อ้อมจะเดินจะกลับบ้านนะมันก็ลูกมันก็ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วเนี่ยเอาอยู่นู่น คือถ้าแม่มันอยู่ลูกมันไม่ไปไหนหรอกถ้าแม่มันไปเนี่ยลูกมันจะตามออกไปเรื่องของเรื่อง ไอตัวสีน้ำตาลไปแอบแน่เลยเนี่ยไม่เห็น
มีตัวอ้วนหลายตัวกันนะ
อยู่นี่หมดแล้ว4ตัวแต่ไม่เห็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลน่ะแอบ